มินก็ขึ้นมาไหวเหมือนกัน
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกมากเลยโอ้โหเราเราต้องรีบไปทั้งนั้น สนุกสนุก
ถ้าจะมาเที่ยวที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับแอดมินแนะนำเลยว่าห้ามพลาดที่นี่นะครับผม ถ้ำเอราวัณหรือว่าถ้ำช้างนั่นเองนะครับอยู่ที่ตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับอีกที่หนึ่งของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนื่องจากเป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่บนเขานะครับชาวบ้านจะเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำช้างนั่นเอง นะครับเนื่องจาก มีลักษณะเหมือนช้างหมอบนะครับภายในก็จะแบ่งเป็น โถงถ้ำเล็กๆนะครับเป็นห้องถ้ำเล็กสวยงามมากนะครับมีหินงอกหินย้อยนะครับเราสามารถที่จะเดินไปดูได้นะครับก่อนที่เราจะไปก็ล่อมาไหว้เสี่ยงดวงตัวนี้ครับผม เนี่ยได้เลขเพื่อที่จะ ไปซื้องวดต่อไปนะครับจากนั้นก็ก่อนที่เราจะขึ้นนะครับเราก็จะเคาะระฆังนะครับผม มาอ่านทำความเข้าใจกฎระเบียบนะครับที่นี่ห้ามบินโดรนนะครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับมีกฎระเบียบหลายอย่างนะครับต้องอ่านก่อนนะครับจากนั้นก็เนี่ยบันไดสวรรค์ของเรานะครับ หกร้อยกว่าขั้นนะครับผม ต้อง ต้อง ขึ้นนะครับต้องมีแรงแนะนำก่อนที่จะมานะครับ กินข้าวให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมขึ้นตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะว่า อ่า ช่วงช่วงตรงนี้นะครับมันจะชันมากนะครับ จะชันมากถ้าเราก้าวข้าม ช่วงนี้ได้นะครับข้างบนก็จะไม่ชันเท่าไหร่นะครับเนี่ยต้องใช้แรงมากช่วงนี้นะครับ อ่าก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามศาลานะครับเพื่อที่จะให้พักนั่นเองนะครับผม เพื่อที่จะให้พักนะครับด้านบนสุดเวลาเราขึ้นไปนะครับในปากถ้ำนะครับก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ
<laughs> สนุกไหมสนุกไหม
อีกไกลไหมคะ
อีกไกลค่ะ
สนุก
สู้ๆ
สู้ๆไป เขาลงเขาขึ้นได้เราขึ้นได้ เนี่ยที่พักข้างบนครับมีที่พัก มีที่พักเป้าหมายเรานู่นอยู่บนยอดนู่นครับ เนี่ยเขามีที่พักนั่งพัก ไม่ไหว ทักทายเขาดู
เขาไปได้เราก็ไปได้
Almost done. Yay.
ไม่ยาก อ่าราโซกับเวสลา วันนี้ไม่ชันแล้ว เงี้ยยินไตรลันสรูล
เดี๋ยวนั่งจอดก่อน
จอดก่อน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับก็ อ่าช่วงแรกมันจะชันมากนะครับ พอเราถึงมาถึงขั้นนี้นะครับ ก็อาจจะมีกระท่อมตรงนี้นะครับไว้นั่งพักนะครับ อ่าพอมาดูขั้นต่อไปนะครับจะไม่ชันมากครับจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นทางปูนเดินไปเรื่อยๆครับ เดินสบายอยู่ครับผมนี่ทางนี้ปิดครับ อันนี้ห้ามขึ้นนะครับ สู้ไหมสู้ไหมเดินไปก่อน เนี่ยบรรยากาศวันนี้ครับ ก็ ข้างๆนะครับก็จะมีต้นไผ่เหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นไผ่ชอบอยู่ตามหินนะครับ ดูไปน่าจะเป็นธรรมชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือปลูก ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไผ่นี่เยอะมากนะครับ ก็จะเป็นทางเรียบตรงนี้จะเป็นทางเรียบเลยครับ ทางเรียบแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะ ชันเป็นแค่
ระยะ
สิบห้าเมตรแค่นั้น นะครับแล้วก็ตรงไปอีกนะครับ ก็จะ ดีหน่อย นะครับ ดูครับ
เนี่ย
เหนื่อยเหนื่อย
ได้หวยแล้วแปดห้าแปด
แปดห้าแปดนะครับงวดนี้
ทำไมไม่ซื้อตั้งแต่วันที่มานะ
อืม
ถูกเลยแหละ
แม่น งวดผ่านมา อ้าวก็จะนี้ ก็จะเป็นแบบทางเรียบยาวนะโอ้สะดุดแล้ว
ถึงอ่ะ
นะก็จะเป็นทางเรียบยาวแบบนี้นะครับ
ถึงแล้วเลย
เกือบแล้วครับผมอยู่อู้น แป๊บเดียวครับ สองกิโลเมตร ก็จะเป็นทางแบบยาวๆแบบนี้ครับ บันไดเป็นระยะระยะนะครับ ข้างในเห็นเขาบอกว่ามีถ้ำ ถ้ำสวยงามมากนะครับ ก็เหนื่อยไปก็กินน้ำไปนะครับ เนี่ย เหนื่อยไปกินน้ำไป เพราะว่าเราเดินมาอันนี้เป็น สถานที่แห่งที่สองที่เราขึ้นแบบสูงๆนะครับวันนี้เราจัดหนักไปเลยวันเดียวครับ
เดี๋ยว
ศาลา
คุณตาเคยมาไหมครับ
ฮะ
ตาเคยมาไหมที่นี่ครับ
มาอยู่บ่ขึ้นมาจักเที่ย
อาจารย์
อ๋อ
มาฮอดตาใต้บ่ขึ้นจักเที่ย
ศาลานี้นะมันครึ่งทางยัง
ฮะไปฮอดทำไป
บ่รู้
ตาบอกว่าเคยมาแต่ว่ายังไม่เคยขึ้น
คนแม่นเมียมีแต่นาเลยบ่
ตาเป็นคนจังหวัดไหนจังหวัดเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
ตาเป็นคนจังหวัดนี้ป่ะ
อยู่จังหวัดอุดรพุ่นแล้ว
อ๋ออุดรโอ้มาไกลเหมือนกันนะครับนี่
อำเภอไชยวานพุ่นแล้วบ่ใกล้แล้ว
อ๋อนี่ฮะ
บ้านที่ธาตุพุ่นแล้ว
ครับผมคุณตามากับใครครับผม
มาครับลูกลูกหลานละเขาขึ้นไปก่อนวันหนึ่งวันหนึ่งเขาขึ้นมาก็มี
อ๋อ อ๋อ
ไปว่าไหว
เนี่ย
มีก็ขึ้นบ่ไหวเหมือนกัน
เนี่ย
ลูกหลานน้องเมียอยู่บ้านนี่ก็มีเนี่ยอยู่หมู่บ้านวัดอยู่ข้างวัด
ไปดิวครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกมากเลยโอ้โหเราเราต้องรีบไปทั้งนั้นสนุกสนุก
สนุกมากเลยไหม
เดี๋ยว สนุกมากเลย
ห้องสนุก
เราต้องรีบไป โอ้
สารกับมันคือสาร
โห ชันมากครับ มีศาลาครับชัน แต่มีศาลา
ไปนั่งพักศาลาไหม
งั้นเราสาระ
ถ้าไม่ไปก็รอ โอ้
มันวิ่งเล่นใจหอดเลยหอดเครื่องทางไปยังบ่ฮู้
ทำสไลด์ทำได้อยู่เก่ง
น่ะ
เฮ้ยคิดรถหุ่นคิดเห็นหน้าผู้บ่าวคิดเห็นหน้าผู้บ่าว
โอ้บ่บ่บ่ ตายย้อนแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็เจอศาลา ที่สองนะครับ จะมีที่นั่งพักนะครับสำหรับใครที่เดินไม่ไหว
พี่รออยู่เนี่ย
สามารถที่จะ แวะ แวะพักได้ครับ ครับทำไมไม่ขึ้นครับ
เหนื่อยแล้วปวดขามากเลย
เหนื่อยแล้ว โอ้
ขอนั่งรอตรงนี้นะ
โอเค
นั่งเป็นกำลังใจอยู่นี่ดีกว่า
เดี๋ยวไปรอข้างบน
โอเค
ไอ้ที่ศาลาเนี่ย
โอเค ไปไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ครับ ใกล้ถึงยังครับใกล้ถึงยัง
ไม่รู้ครับ
โมลู <laughs> อันนี้เดินขึ้นเดินลงครับ
ขึ้นครับ
อ๋อขึ้นอ๋อไปไป
ช่องยังครับเนี่ย
เกษตรเมืองช้าง เพจ YouTube เดี๋ยวเราไปต่อ แล้วเราก็เจอ ศาลาอีกขั้นนะครับ นู่นครับ เป้าหมายเรา อยู่ด้านบน สูงมากครับ อยู่ด้านบน โอ้ ได้ยินเสียงระฆังเลยครับ
ข้างในถ้ำมันก็เย็น
ไม่ได้ซื้อมาด้วยไงขึ้นมาก็เอามาน้ำอีกรอบ
กลัวข้างในถ้ำเย็นอะบอกเลย
เหนื่อยยังไหมบอกให้เอาน้ำมานำ
ขอเกาะไม่ได้ไหมครับ
เครื่องงาน
จะโดนลากไปดิ
เราก็จะถึงนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบน สูงอยู่นะครับ สูงมาก ข้างในก็จะเป็นถ้ำนะครับ สวยงามมากนะครับ
หลังจากที่เราเดินถึงมาขั้นที่หกร้อยกว่านะครับ เราก็จะมาถึงบริเวณปากถ้ำนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ มีชื่อว่าหลวงพ่อพระพุทธชัยศรีมุนีศรีโลกนาถนะครับ อ่าเป็นพระพุทธรูปนะครับ ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ ก็มาไหว้กราบขอพรนะครับผม
มันทำ
เนี่ย
หิน
ถือว่ามีบุญนะครับที่เรามาได้ถึงตรงนี้นะครับ
เจ๊เจ๊เหรอ
ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำ
เราเป็นเพลิงไว้มือมือบานเราก็บาน
นะครับเราต้องลงไปลึกอีกครับผม ก็ระยะทางก็ประมาณ
อืม
อีก ห้าหกร้อย ขั้นบันได ถ้าเราลงไปในถ้ำอีกครับผม
เจ๊เจ๊เหรอ
ไกลเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าข้างในเย็นมากนะครับ เนาะมาถึงก็เดินนะครับ เพื่อที่จะมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็แต่ละที่จะมีกฎระเบียบนะครับ เราต้องเอ่อศึกษากฎระเบียบด้วยนะครับว่าห้ามทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมหลังจากที่กราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมลงไปดูข้างในถ้ำนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าข้างในเย็นลมเย็นสบายมาก เย็นดีมากครับ ก็ระยะทางที่เราเดินนะครับ ก็ประมาณ ห้าหกร้อย ขั้นบันไดนะครับ จะลึกไปอีก ก็จะมีการติดไฟเป็นระยะระยะนะครับผม สำหรับภายในห้องโถงของถ้ำนะครับ จะมีขนาดใหญ่มากนะครับผมจะแบ่งออกเป็นห้องๆนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเดินเชื่อมถึงกันได้หมดเลย มีไฟส่องตลอดเส้นทางนะครับ และแต่ละจุดก็จะมีป้ายเขียนชื่อบอกนะครับว่าเขียนชื่อบอกตาม รูปร่างของหินตามแต่ละจุดนั่นเองนะครับ เนี่ยเป็นทางลงที่ ลงได้ ได้ดีนะครับ สามารถลงเดินได้แบบไม่เมื่อยเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับ บริเวณปากถ้ำตรงนี้ครับผมเดี๋ยวจะพาลงไปลึกเลยครับผม อ่านี่ฮะสวยงามเป็นจุดที่คนมาก็ต้องมาถ่ายรูปนั่นเองนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับท่านผู้ชมครับ
ระวังลม ก็ลมเย็นดี
หลังจากที่เราเดินนะครับผมจุดแรก
ออกนอกเส้นทางได้นะ
ก็จะตั้งอยู่บริเวณปากถ้ำก็คืออ่าสิงโตหินและอ่างหินนะครับเป็นกลุ่มหินขนาดใหญ่ที่มี
เขาห้ามเขียนคนก็ไม่หาเขียน
ริ้วลายสวยงามนะครับเพิ่มความแปลกตาของหินสีขาวเทาและสีเขียวของตะไคร่น้ำที่เกาะตามหิน
ถ้ามีไฟเปิดเนาะมันจะขลัง
มองแล้วก็มันจะมีความคล้ายกับ
เป็นสิงโตหิน
สิงโตหินนั่นเองนะครับจึงได้ตั้งชื่อนะครับ
ค่อยมาถ่ายภาพ
เนี่ย ลอง นึกภาพตามนะครับผม
โอ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ตอนนี้เราลงไปลึกแล้วนะครับผมก็จะ
ไฟดับ
มันจะมืดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าจะให้ชัดเราต้องเอาไฟฉายมานะครับซึ่ง
โอ้ลึกมากเลย
ไฟก็จะมีไฟเป็นจุดแบบนี้นะครับไฟตรงทางเดินนะครับ
ไหวไหม
ทำให้เราอาจจะมอง อ่าหินต่างๆไม่ชัดนะครับผม
พระพุทธ หิน
เพิ่นก็เดินป่าไว้
พอเราเดินมาจุดนี้นะครับก็จะเจอพระพุทธรูปบริเวณห้องโถงด้านหน้านะครับซึ่งเรียกว่าพระพุทธรูปในถ้ำนะครับ
นั่ง นี่หลังคู่เลย
เจดีย์หิน
นี่
ลงอีกนะ เจดีย์หิน
โอ้หิน จังไดขอเพิ่นเอาไปไว้เฮียนเดียวก็ได้เบี้ยงาน
ยกบ่ได้เลย วันใหญ่ปานนี้
ลงไหม รอนี่นะเหรอ
ตอนนี้ก็ลงลึกไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าถ้ำตอนนี้สวยงามมากนะครับ นะครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ นะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับผม นี่ฮะจุดดูดาวนะครับ ท่อนไม้หินนะครับ
มาดูจุดดูดาว
ท่อนไม้กลายเป็นหินนะครับมีป้ายเขียนบอกนะครับ
จุดดูดาว
จุดดูดาวเราสามารถมองดูข้างบนนะครับจะมีรู นะครับที่เราสามารถมองเห็น นะครับ นี่ฮะดูครับ สามารถมองเห็นแสงด้านบนถ้ำนะครับจะเป็นจุดยอดของถ้ำเลยก็ว่าได้ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ สลับ หินรูปร่างคล้ายเจดีย์มีกองหินวางเป็นรูปร่างคล้ายเจดีย์โดยมีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับด้วยความเชื่อ ว่านะครับถ้าหากใช้หินมาก่อเป็นรูปเจดีย์เก้าชั้นนะครับและจะทำให้มี ความโชคลาภโชคดีมาให้นะครับผม สำหรับไฮไลท์ของถ้ำเอราวัณคือการเดินไปชมหินรูปพญานาคนั่งคุกเข่า ที่มีตำนานเล่าขานนะครับกันว่า พญาช้างสารนะครับได้ตรอมใจตายและสาปตัวเองไว้ให้กลายเป็นหิน ใกล้กันก็จะมีหินอีกก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นรูปนาง ผมหอมนะครับ รูปพญาช้างสารนะครับ และหิน รูปทรงแปลกอื่นๆนะที่เช่นเห็ดหินอ่างหินเป็นต้นนั่นเองนะครับ ดูครับข้างในก็จะมีไฟนะครับ สามารถเดินไปดูได้เลยนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับผมเดินดูบรรยากาศนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆครับผม สำหรับ วัดถ้ำเอราวัณแห่งนี้นะครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับ สามารถที่จะเดินทางด้วยรถยนต์รถส่วนตัวได้เลยครับผม เนี่ยก็ เดินชมความสวยงามธรรมชาตินะครับ พอผมว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่เดินในถ้ำแบบนี้นะครับ เดินในถ้ำแล้วก็เป็นถ้ำที่ใหญ่มากนะครับ มีไฟประดับประดาสวยงามนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นน้ำฝนเนี่ย น้ำมันจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังไม่เคยมานะครับ เนี่ยวัดถ้ำเอราวัณยินดีต้อนรับนะครับผม สำคัญคือนักท่องเที่ยวมาเราต้องช่วยกันนะครับ ห้ามขีดเขียน ต่างๆบนถ้ำต่างๆนะครับ ห้ามส่งเสียงดังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำธุดงค์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีถ้ำเยอะแยะมากมายมากข้างในนี้นะครับ แต่แนะนำอย่าให้อย่าไม่เข้าไปนะครับผมอันตรายนะครับ เพราะว่า ไม่มีไฟนะครับ เผื่อที่เราเข้าไปออกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำ นางผมหอมนั่นเองนะครับเนี่ย ก็จะ หลายคนก็จะเข้ามาดูนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องหาดูได้ยากนะครับ หาดูได้ยากนะครับ ก็อาจจะขึ้นมาดูได้นะครับ เราต้องปีนบันไดมาตั้งหกร้อยขั้น แล้วก็ต้องเดินลงมาอีก
รอนะมึง
ในถ้ำอีกนะครับ ระยะทางก็
อืม
ไกลเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็ดูในภาพเอานะครับ ผม
มีไป
ผมเก็บรายละเอียดมาให้ดูนะครับความสวยงามนะครับท่านผู้ชม
ห้ามเข้า อนุญาตให้ถ่ายรูปได้ น้ำเป็นตัวขนาดขนาด
แต่หมดสัญญาณ
สัญญาณเลย
ไปเสร็จแล้วเดินไปต่อนะครับ
ผมคาเต้นกรมอ่ะ
ไปเรื่อยๆนะครับ ข้าง
เอ๊ะต่อเอ๊ะถ้าทำละอ่อนนะมึง
ปลายทางสุดก็คือเป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งเราจะต้องเดินขึ้นชันอีก
ธรรมชาติ โอ้ง่ายเหรอ
นะครับ ก็จะมีไฟเป็นระยะๆนะครับ มาไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวก็จะมีเพื่อนร่วมทางเดินตามๆไปมาไปมานะครับ
โอ้ทมเหรอ
แบบนี้เลยครับผม ไม่เปลี่ยวนะครับ
ทมจะนับเลย
เนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถ้ำหินย้อยนะครับ เนี่ย ธรรมชาติให้มาแบบสวยงามมาก
โอ้โปร่งทำลงมานะ
เนี่ยทางก็จะมืดๆแบบนี้นะครับผม เดินก็ต้องดูทางด้วยต้องระมัดระวังนะครับ
หน่วยเพลงมาติโจบะ
นะครับระหว่างทางที่ผมมาก็จะมีคนเดินตลอดนะครับ
เจ๊
เดินเพื่อถ่ายรูปนะครับ กับจุดที่แบบ เรามาเราไม่เคยคือคือเราไม่เคยเห็นนะครับเวลาเรามาเราก็อยากถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ เนี่ย
ឡើងមួយក្នុង
เป็นปรากฏการณ์แบบสวยงามมากนะครับเราไม่คิดว่าจะมีถ้ำแบบมันมี ห้องโถงขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ลมเย็นนะครับซึ่งอ่ามันจะพัดลมจากข้างบนเข้ามานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดหินนะครับก็คือแบบ
เห็ดหิน โอ้นอกละเดียวอยู่เนอะ
มันต้องบอกว่าตัวนี้มันสวยงามมากคล้ายๆเห็ดเลยครับ เนี่ยคล้ายๆเห็ดเลยคล้ายๆดอกเห็ดนะครับ ก็เลยตั้งชื่อเป็นเห็ดหินนั่นเองนะครับ
មាន ទឹកស្រក់ ទៅត្រង់នេះ ទឹកឬអញ
มาที่นี่ต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มนะครับ
ស ត្វសត្វឯង
ได้ความเหนื่อยนะครับแต่เราสุดคุ้ม ได้สัมผัสบรรยากาศที่ดีมากนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยนี่แต่ละ ห้องเย็น
เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เขาบอกว่าห้องเย็นนะครับก็คือแบบ
โอ้មានលឺទៀតហ៎
มันอยู่ใกล้ๆช่อง
ចង់ឡើងមក ទៀតហ៎
นะครับที่อากาศมันเข้ามานะครับมันจะทำให้มันเย็นรู้สึกว่าเย็น
អូមកដល់ កន្លែងនោះ អូនវាឈឺ
ก็ไปเรื่อยๆนะเป้าหมายเราคือ ข้างบนยอดสุดนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นทางที่เดินขึ้นนะครับตอนแรกจะเป็นทางลงนะครับ
เออ
ต้องบอกว่าตอนนี้คือชันมากนะครับตรงนี้ตรงนี้อันตรายนะครับ
โอ้อันนี้ก็ชันจะดับเลย <laughs> อันนี้ชันมากเลย
จะเป็น
<laughs>
บันไดแบบชันมากนะครับ
ឡើងទៅមុនណា តោះ
คนทำก็ถือว่าเก่งมากนะครับสามารถที่จะเอาปูนเอาเหล็กมาออกทำได้นะครับ
จะได้บาน คนนี้ ឡើងละงับไป
สุดยอดเลย
จอด ปูนจะโยงบานมือ
นะฮะนี่เรามากับคุณลุงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็คืออ่า เขาก็มาเที่ยวนะครับกับครอบครัวนั่นเองนะครับ เนี่ยแสงสว่างนี่คือแสงสว่างที่แบบมันอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยทุกคนมาก็ต้องมาที่นี่นะครับต้องจับ ราวนะครับดูครับมันชันแค่ไหนครับต้องจับราวลงนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับถ้าเราพลาดล้มลงมานะครับ สไลด์ลงอย่างเดียวนะครับต้องระมัดระวังนะครับผม อย่าประมาทนะครับ เนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ ไกลเหมือนกันนะครับเราเดินขึ้นมาก็หกขั้นหกร้อยขั้นบันไดนะครับถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับจากนั้นเราต้องลงมานี่ครับ ก็ตีไปน่าเราเราน่าจะเดินขึ้นมาถึงตรงนี้จุดนี้นะครับ ประมาณ อ่าเกือบเกือบพันขั้นบันไดถ้ามีขั้นบันไดทั้งหมดเนาะ พันขั้นกับบันไดนะครับผม นี่ฮะ เดินขึ้นเลยยังไม่สุดนะครับ ยังมีครับข้างบนครับ ยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำฤาษีนะครับผม แนะนำไม่ให้เข้าไป นะครับ อันตราย เนี่ยเกือบถึงแล้วครับผม เดินขึ้นไปนิดครับ ถึงยอดนะครับ ไหนๆมาแล้วเราก็ต้องมาให้ถึงนะครับผม ถ้าเรามาไม่ถึง ก็เท่ากับว่าเรา เที่ยวที่นี่ยังไม่สุดนะครับ นี่ครับถึงแล้วครับข้างบนครับ จุดที่ไว้ชมวิวนะครับโอ้ดูสวยงามมากนะครับ พื้นที่ หนองบัวลำภูกับจังหวัด เลยนะครับผม สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของที่นี่นะครับ เนาะหลายคนมาก็จะต้องมาที่นี่นะครับ มาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับ นี่ฮะถือว่าสุดยอดมากนะครับที่มาถึงนะครับ ดูพี่นะครับเขาเหนื่อยมากนะครับ ก็จะมาถึงข้างบนนะครับ เนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ถ้ำเอราวัณนะครับ สามารถเล่าเป็นเรื่องราวได้เลยนะครับเนาะ ครั้งหนึ่งที่กว่าเราจะมาถึงได้นะครับ เนี่ยมาถ่ายรูปเช็คอินไว้ก่อนครับ ก่อนที่จะลงไปนะครับ พักก่อนสักพักให้หายเหนื่อยก่อน นะครับ ค่อยลงลุยต่อนะครับ ความสวยงามของจังหวัดหนองบัวลำภูครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นจังหวัด หนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามน่าสนใจ นะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมมากมายนะครับท่านผู้ชม โอเค จากนั้นเราก็ลงไปครับ ดูทางลงครับ จากเราดูขึ้นเมื่อกี้แล้วดูลงครับ ชัน นะครับ ถ้ำก็สวยงาม ทางก็ชันมาก นะครับ ลงไปก็ต้องระวังนะครับ ว่ามัน มันรับน้ำหนักไปข้างหน้าเยอะนะครับ ต้องจับราวดีๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ เนาะเห็น ภาพแล้วก็ น่าจะอยากมานะครับ เพราะว่ามาแล้วคุ้มนะครับ ได้ออกกำลังกาย นะครับ ได้เห็นบรรยากาศข้างในนะครับ ที่หาดูได้ยากนะครับ หลายที่ที่แบบเราสามารถเข้ามาชมแบบนี้ได้นะครับ ฉะนั้นหลายคนที่มาต้องไม่พลาดกับการถ่ายรูปนั่นเอง นะครับ เนี่ยตอนลงก็จะสบายแบบหนึ่งนะครับ ตอนขึ้นก็เหนื่อยออกแรงเยอะนะครับ เนี่ย ถือว่าผมมาครั้งแรกนะครับหนองบัวลำภูจังหวัดเลยนะครับเป็นครั้งแรกที่เรามาถึงนะครับ ก็มาเที่ยวให้ สุดๆไปเลยนะครับผมเนี่ย ทางลงนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำการลงเพื่อที่จะกลับไปเที่ยวสถานที่ต่อๆไป นะครับเนี่ยคนก็จะนั่งพัก ตามทางเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเหนื่อยนะกว่าจะขึ้นมาถึงนะครับ นี่ฮะ เหนื่อยตรงไหนก็พักมีศาลาจุดพักให้นะครับ พักเหนื่อยเอาแรง นะครับอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้าง นะครับเนี่ย ก็ มีอะไรก็แนะนำกันมาได้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ